ผมก็อยากจัดตลาดเพราะว่าจะได้มีหลายคนที่ได้ขายของแล้วก็ได้หลากหลายร้าน ไม่ใช่แบบเราขายคนเดียว แล้วก็พวกเขาเป็นคนซื้อ เขาก็จะได้ของที่หลากหลายกลับบ้านไป แล้วก็ ส่วนเราก็ได้เงินเพื่อไปบริจาคที่เขตชายแดนที่เขาโดนยิงหรืออะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เราก็จะมีกล่องบริจาคของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยังสภาพดีอยู่หรืออะไรแบบนี้ครับ เพื่อไปที่ศูนย์อพยพอะครับ
ก็คือที่แบบอยากทำเป็นตลาดอะค่ะเพราะว่าถ้าสมมุติเราทำเป็นแบบขายของหรือร้านของตัวเองร้านเดียวมันก็จะแบบ มันจะแบบมันไม่ได้รายได้เยอะขนาดนั้นนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติทำเป็นตลาดครับพี่ๆน้องๆชุมชน Roong Aroon แบบเขาสามารถมาร่วมขายมาร่วมซื้อได้แบบหลายๆที่หลายๆจุดแล้วเขาก็แบบเอาไปช่วยได้อะค่ะ
ก็คือเงินที่เราได้เราเอาไปบริจาคใช่ไหมครับ และเสร็จแล้วคนมาซื้อของเขาก็ได้ของกินกลับไป ก็คือเราได้เขาก็ได้เหมือนกันครับ
แบบเนี้ยมันก็จะได้ทำให้แบบทุกคนมีความสุขด้วย แล้วก็เราก็จะไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องเอาเงินที่ตัวเองขายได้มาบริจาค แต่ว่าอันนี้คือเราจะมีกล่องเงินไว้ให้ แล้วถ้าใครที่อยากร่วมบริจาคก็สามารถเอาเงินมาบริจาคได้เลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าไปดูในเพจ Facebook โรงเรียนมาแล้วว่ามีคนกดใจให้หลายร้อยคนเลยครับ แล้วก็มีคนมาถามคำถามด้วยครับ เกี่ยวกับตลาดครับ
เกินคาดที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนตอนแรกคิดว่าแบบมันเพิ่งติดแค่แบบวันแรกอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอาจตอนแรกก็คิดว่าอาจจะมีคนลงน้อยกว่านี้ แต่พอเห็นยอดจริง ๆ ก็หลายล้านเหมือนกันค่ะ
ยังไงเราก็ไปช่วยเรื่องการสู้รบไม่ได้ แต่ว่าพวกเราก็จะช่วยเอาเงินบริจาคที่พวกเราสร้างขึ้นมาไป บริจาคให้กับประชาชน
ก็ผมอยากบอกว่าวันศุกร์นี้นะครับ ก็จะมีงานสะพานบุญแล้วก็จะมีกล่องให้บริจาคของที่เราไม่ใช้แล้วหรือแบบยังใหม่อยู่แต่เราไม่ได้ใช้ก็อยากให้มาบริจาคกันเพื่อเอาไปช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่เขาติดอยู่ที่ศูนย์อพยพและยังกลับบ้านไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณ ทุกคนที่อยากจะเข้ามาร่วมงาน แล้วก็อยากช่วยทำบุญอะไรแบบนี้นะครับ สุดท้ายผมก็อยากจะบอกพวกพี่ๆทหารว่าแบบสู้ๆแล้วก็อดทนขอบคุณที่เสียสละเพื่อประเทศชาติ แล้วก็ปกป้องพวกเราจนถึงทุกวันนี้ครับขอบคุณครับ
ก็อยากเชิญชวนว่าถึงแม้แบบจะไม่ได้ขายของอะค่ะ ก็ยังสามารถมาเป็นผู้ซื้อหรือไม่ก็เป็นผู้บริจาคของให้คนที่อยู่ฝ่ายชายแดนได้นะคะ
อยากเชิญชวนให้ทุกพี่น้องชาว Roong Aroon มาซื้อและก็ขายของกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆทหารที่ปะทะอยู่ที่ ชายแดนขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วก็สู้ๆนะครับ